สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกอันนี้เป็นของน้องจังหวัดบึงกาฬนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นไอติมโคนวิปครีมนะคะ ไอติมโคนสองชั้น โดนัทราดซอสไซส์เล็กนะคะ แล้วก็เป็นเห็ดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นเงินทอนนะ แล้วก็มีเป็นนี่ค่ะกูเดทามะไส้ไหลนะคะ แล้วก็อย่างต่อมาอันนี้จะเป็นกระเป๋าหูรูดนะคะไซส์เล็กนะลายปอมปูลินนะคะหนึ่งใบ แล้วก็อันนี้จะเป็นโมนิแมวน้ำนะคะ ข้าวเกรียบยืดกับโดนัทคิเฮลโลคิตตี้ไซส์เล็กนะคะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยนาทนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นจัมโบ้บานเหลืองนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นปังเนยสดนะคะ ลูกพีชไซส์เล็กค่ะ มินิบานหน้าเป็ดนะคะ แล้วก็มินิโลหน้าตลกนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นไข่ฟูจินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นลูกท้อนะคะกับลูกพีชค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแอปเปิลไซส์เล็กนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสกลนครค่ะ ก็อย่างแรกนะคะ อันนี้จะเป็นโมนิแมวน้ำนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ขวดนมไซส์เล็กนะคะสองชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีนะคะ อย่างแรกนะคะเป็นสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้น ข้าวเกรียบยืดนะคะ แล้วก็ปังเนยสดค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็เป็นมะม่วงนะคะ สีเขียวหนึ่งชิ้น แล้วก็ข้าวเกรียบยืดนะคะอีกหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสระแก้วนะคะ ก็อย่างแรกนะเป็นบิสกิตเฮลโลคิตตี้นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็มินิบานากูเดทามะนะคะหนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชุมพรค่ะ ก็เป็นกระเป๋าหูรูดไซส์เล็กนะคะ อันนี้จะเป็นลายโปเกมอนนะคะหนึ่งใบ แล้วก็มีเป็นโมนิแมวน้ำนะคะหนึ่งลูกพีชนะคะ แล้วก็ลูกท้อค่ะซาลาเปาจุกเหลืองนะคะ มินิโลหน้าตลก แล้วก็เป็น animal bun นะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดศรีสะเกษค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นฟักทองนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ชมพู่นะคะหนึ่งค่ะ แอปเปิลนะคะ เป็นสีเขียวนะสองชิ้น แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้นกับแอปเปิลสีแดงนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็กระเป๋าหูรูดไซส์เล็กนะคะลายแมวจี้ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดลำพูนนะคะ นี่นะคะ อย่างแรกนะเป็นจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ครีมพับนมนะคะรสช็อกโกแลตค่ะ แตงโมนะคะหนึ่งแล้วก็ฟักทองนะคะหนึ่งชิ้นกับมะม่วงนะคะ อีกหนึ่งชิ้นนะ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดขอนแก่นค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นปังปอนคาบินะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็กล้วยนะคะหนึ่ง ข้าวโพดปิ้งนะคะ หนึ่งค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นแตงโมนะคะ แล้วก็ลูกพีชนะคะ โมนิแมวน้ำ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นปังเนยสดหนึ่งชิ้น ขวดนมไซส์เล็กนะคะสองชิ้นค่ะ ไอติมโคนอ้วนนะคะสองชิ้น แล้วก็เป็นไอติมโคนวิปครีมนะคะสอง ซาลาเปานะคะ จุกเหลืองสองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นแพนเค้กนะคะ หน้าสัตว์สองแล้วก็เป็นแพนเค้กเมลอนหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดยโสธรค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นขนมปังอบนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็ นี่นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ริลัคคุมะนะคะหนึ่ง โมนิแมวน้ำนะคะ แล้วก็เป็นไอติมโคนวิปครีมนะคะ ขวดนมไซส์เล็กค่ะ แล้วก็แพนเค้กนะคะ เมลอน แพนเค้กหน้าสัตว์ แล้วก็โดนัทเฮลโลคิตตี้นะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพนะคะ ก็อย่างแรกนะคะ เป็นปังปอนยักษ์นะคะ หน้าคาบิ แล้วก็ปังปอนนะคะ หน้า My Melody อันนี้จะเป็นโรตีโทสนะคะ หน้าปอมปอมปุรินแล้วก็นี่ค่ะพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุโขทัยค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นจัมโบ้แพนด้าบันนะคะหนึ่งชิ้น กล้วยนะคะกับเงินทอนนะคะหนึ่งแล้วก็มันฝรั่งสีนะคะ โมนิแมวน้ำค่ะ มินิบันกุเดทามะนะคะ แล้วก็พวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมินะคะ อย่างแรกนะคะ เป็นข้าวโพดปิ้งนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ฟักทองนะคะหนึ่ง ดันกินโดนัทนะคะหนึ่งแล้วก็มันฝรั่งสีนะคะ เป็ด ปังเนยสดนะคะ กับโมนิแมวน้ำ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอุดรธานีค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นปังเนยสดนะคะหนึ่งชิ้น เป็ดค่ะ แล้วก็นี่นะคะ ไอติมโคนวิปครีม ไอติมโคนอ้วนนะคะ สามชิ้น แล้วก็ โดนัทราดซอสเล็กนะคะ โดนัทโดนัทเฮลโลคิตตี้มินินะคะ Animal Bun แล้วก็เป็นลูกพีชกับโลมินิหน้าตลกนะคะ อันนี้จะเป็นพวงกุญแจปฏิทินค่ะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชัยภูมิค่ะ อย่างแรกนะคะ เป็นถังนมนะคะ เป็นรสบลูเบอร์รี่นะคะ หนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นกล้วยกับเงินทอนนะคะ ปังปอนไมเมโลดี้ค่ะ แล้วก็เป็นลูกท้อนะคะ ไอติมคนอ้วนกับพวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกรุงเทพค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นขนมปังอบนะคะหนึ่งชิ้นแล้วก็ ถังนมนะคะรสบลูเบอร์รี่ แอปเปิลนะคะเป็นไซส์กลาง กล้วยนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็ดันกินโดนัทนะคะ ขวดนมค่ะสอง แล้วก็อันนี้เป็นโมนิแมวน้ำนะคะ ไอติมโคนวิปครีมนะคะสองชิ้น แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดปทุมธานีค่ะ ก็อย่างแรกนะคะเป็นมินิคะแบบไปนะคะหนึ่งชุด แล้วก็อย่างต่อมานะคะเป็น ข้าวเกรียบยืดนะคะ มีช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตสองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่นะคะอีกสองชิ้น ปังเนยสดนะคะสองโมนิแมวน้ำนะคะ แล้วก็แอปเปิลทองนะคะ นี่นะคะอีกสองชิ้นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นสติกเกอร์นะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดอยุธยาค่ะ ก็เป็นนี่นะคะตุ๊กตาอัดเสียงนะ เป็นแบบไซส์เล็กนะคะ เป็นลายหมีสีชมพูนะคะ หนึ่งกล่องค่ะ แล้วก็พวงกุญแจปฏิทินนะคะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็เป็น นี่นะคะตุ๊กตาอัดเสียงนะ เป็นลายหมูนะคะ นี่ค่ะหนึ่งกล่องนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ อย่างแรกนะคะเป็นมินิคะแบบไปนะหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็เป็นพวกมีเดียมนะคะ คะแบบไปค่ะ อีกหนึ่งชุด ไข่ฟูจินะคะกับโมนิแมวน้ำนะ อันนี้เป็นของน้องจังหวัดชุมพรค่ะ ก็เดี๋ยวเริ่มที่อย่างแรกกันก่อนนะคะ ขอเริ่มที่กระเป๋าฮูลูไซส์เล็กก่อนนะคะ มีเป็นลายแมวจี้นะ ไซส์เล็กนะคะสามใบแล้วก็เป็นแบบไซส์เล็กอีกนะคะ จะมีเป็นลายมินเนี่ยนนะคะ กับลายมิกกี้เมาส์นะคะ อีกสองใบแล้วก็ไซส์ใหญ่นะคะลายสติชอีกหนึ่งใบ อย่างต่อมานะคะจะเป็นจัมโบ้สตรอเบอรี่นะคะ สองชิ้นนะ แล้วก็ มะม่วงค่ะ ฟักทองนะคะ สองชิ้น กล้วยค่ะ สองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นชมพู่นะคะ สองชิ้นเหมือนกันนะ มะม่วงนะคะ หนึ่ง แล้วก็เป็นไข่ฟูจินะคะ สอง แอปเปิลทองนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็เป็นแอปเปิลแดงนะ เป็นไซส์กลางนะคะ หนึ่ง ข้าวเกรียบยืดนะคะ สองชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นโมนิแมวน้ำนะคะ สอง มันฝรั่งสีนะคะ อีกสองชิ้น แล้วก็เป็นลูกพีชนะคะ สอง แล้วก็ขวดนมสเล็กนะคะ อีกหนึ่งชิ้น อ๋อ แล้วก็มีเป็นนี่ด้วยนะคะ แอปเปิลนะ เป็นแบบสีเขียวนะคะ หนึ่งชิ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แบบเล่มใหญ่นะ เป็นลายแพนด้านะคะ กับ เงินทองนะคะ แล้วก็หมวกคริสต์มาสนะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง ยี่สิบห้า คนมากๆเลยนะคะ